สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์อ๋อวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎอ๋อน้องปู่นั่นเอง หรือผู้ที่เกิดวันที่อ๋อสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมปู เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนปูจะเป็นอย่างไรถ้าปูทราบลัคนาให้ปูดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยปูจะได้แม่นยำมากๆเลยนะปูนะอืมกับปูเนี่ยมีการจะพูดเยอะเลยพระรหัสทับลัคนา พระหัสมารอบนี้ถึงแม้ว่าจะมาระยะสั้นนะปูแต่แน่นอนค่ะพระหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่มี character ที่ เกี่ยวกับในเรื่องของความถูกต้องความสำเร็จ ความสุขสมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันชงเช้งมันมีเรื่องในใจที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องเสียหายหายเป็นเรื่องไม่ดี พระรหัสรับจบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ที่พระฤหัสบดีทับลัคนาปูเนี่ยพิมพ์บอกเลยนะ เรื่องไม่ดีเนี่ยรีบเคลียร์อืม เรื่องเสียๆรีบจบ จบได้จบเลยในช่วงเวลานี้เป็นแบบนี้ถึงยี่สิบสามธันวาอันนี้พิเศษบอกปูคนเดียวเลยนะเนี่ยอืมเอาใจเขามากเป็นพิเศษหรือเปล่าเธอนะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้ค่ะเป็นเดือนปุตะปุตะก็คือความโชคดีสิ่งใหม่ๆลูกหลานบริวารคนใหม่งานใหม่ชีวิตใหม่หรือแม้แต่แนวความคิดแบบใหม่คุณเองอาจจะมีเขาเรียกว่าไอเดียของคุณในเดือนนี้อาจจะ pop up ขึ้นมาเลยก็ได้ว่าฉันจะทำอะไรเพื่อตัวเองดีเนาะเปิดมาเลยสำหรับเจ้าชะตาสองใบมือซ้ายนะคะนี่เลยค่ะนะปูเป็นยังไงอ่าลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรเปิดออกมาเป็นอัศวินไม้เท้าค่ะอัศวินไม้เท้าเนี่ยนะมีการควบไปข้างหน้าเลยไม่อยู่กับที่ไม่นิ่งอ่าแล้วไม่ชะลอด้วยบอกเลยว่าตอนนี้ใจของคุณตัวคุณความคิดคุณพุ่งแล้วอืมแล้วมาอีกใบหนึ่งกับแปดไม้เท้าค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องทำมันให้สำเร็จในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนเหมือนกับตัวคุณเองเหมือนมีความคิดมีเป้าหมายมีความชัดเจนความต้องการแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะเหมือนคุณจดแผนไว้แล้วว่าพอเข้าช่วงเดือนนี้นะฉันจะทำอย่างนี้นะพอเนี่ยพฤศจิกายนนะเดือนนี้นะฉันจะไปอย่างนี้นะเนี่ยคือการก้าวไปอีก step หนึ่งที่คุณวางไว้อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยไพ่ก็เลยบอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยอืมไม่มีคำว่าชะลอทุกอย่างคือ running เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพยายามจะทำทุกอย่างให้มันเดินหน้าให้เร็วที่สุดอ๋อนะไพ่บอกเลยดีใจด้วยไม่นิ่งไม่ชะลอลุยกันค่ะ การงานในเดือนนี้เป็นอย่างไรอขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำที่สุดเลยเพื่อให้เป็นแนวทางให้ปูไปในทิศทางที่ดีในเดือนพฤศจิกายนนี้เปิดออกมาเป็นสแตรงค่ะมีการจับงานใหญ่อ๋อถามว่าคุณมีความกังวลไหมติ่งนิดนึงมันต้องมีบ้างเพราะความเป็นดาวจันทร์เนี่ยจะต้องมีความคิดอืมคิดวนไปวนมาวนมาวนไปแต่สุดท้ายคุณก็ข่มความกังวลนั้นได้เพราะคุณก็สามารถที่จะลูบหัวสิงได้ด้วยสายตาที่อ่อนโยนในเวลานี้คุณรู้สึกว่างานใหม่ที่คุณได้รับ อาชีพใหม่ตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่ขึ้นหรือแม้แต่ความรับผิดชอบใหม่หรือบางคนก็เลือกที่จะมาทำงานธุรกิจของตัวเองหรือบางคนมีการลงทุนอะไรใหญ่ๆใหม่ๆเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่มั่นใจแต่พอมาช่วงเวลานี้กลับเริ่มมั่นใจมากขึ้นแล้วอืมแล้วก็อีกใบหนึ่งมาเป็นเจ็ดดาบค่ะเจ็ดดาบพอประกบกับสแตรงนะพิมพ์ต้องบอกว่าพอมีไพ่เดอะประกบเนี่ยบ่งบอกว่าตัวคุณเองก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความลังเลโลเลไม่แน่ใจแต่เจ็ดดาบออกมาคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งแหละ คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบริบทคือ yes ทำลงตัวตกลงโอเคคือทุกอย่างคุณนิ่งมากขึ้นคุณจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรอีกแล้วตามแผนที่คุณได้วางไว้เลยบางคนมีการเปลี่ยนงานมาแล้วก็ถือว่าที่นี่จะเป็นที่ที่คุณสามารถต่อยอดสามารถพัฒนาตัวเองสามารถทำงานต่อไปได้เหมือนคุณตั้งใจว่าฉันจะตั้งรกรากที่นี่แหละฉันจะทำมันตรงนี้แหละวันนี้เหมือนคุณแน่วแน่กับตัวคุณเองมากเลยนะอ๋อหรือบางคนรู้สึกว่าทำงานในส่วนเก่าหรืออาชีพเก่ามาเป็นสิบสิบปีเลยแต่วันนี้คุณมีการริเริ่มอะไรใหม่ได้หลักเดือนไม่นานก่อนหน้านี้ลังเลโลเลจะสำเร็จดีไหมจะย้อนกลับดีไหมจะอะไรดีไหมพอมาถึงหนึ่งพฤศจิกายนคุณรู้เลยว่าไม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมาถึงวันนี้ฉันจะเดินต่อไปจะไม่มีความลังเลฉันจะไม่ถอยฉันจะแน่นิ่งอยู่ตรงนี้แล้วทำมันให้มีรากฐานที่กว้างและแข็งแรงที่สุดก่อนแล้ววันนี้ไพ่ก็บ่งบอกว่าคุณจะได้รับเกียรติได้รับสิ่งดีๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานความมีชื่อเสียงพฤหัสบดีทับลัคนา ฉายแววฉายความสำเร็จให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่จงพยายามต่อไปไพ่บอกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ มาต่อกันในเรื่องการเงินเลยค่ะปูเป็นอย่างไรอ๋อ การเงินในช่วงเวลานี้คุณเป็น The Star ค่ะไพ่ต้องบอกว่าเนี่ย The Star เนี่ยการเงินที่มีความสำเร็จอ่าสามารถที่จะเปย์ตัวเองได้เลยนะเนี่ยเทน้ำลงไปด้วยก็แสดงว่าตัวคุณเองอ่ะมีเงินพอที่จะ ตามใจตัวเองได้ในช่วงเวลาเนี้ยอืมและอีกใบหนึ่งมาเป็นสองดาบสังเกตไหมว่าพอเดอะมาประกบกับไพ่ที่มีดาบเนี่ยเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้เออมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีอะไรที่เป็นดาบมาทิ่มแทงนะคุณจะต้องมีข้อเสียอย่างเดียวนะเพราะว่าพอไพ่มาประกบสองใบเนี่ยบ่งบอกเลยว่ามีการแบ่งรับแบ่งสู้คุณมีการแบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องการเงินการทองคือแน่นอนค่ะทุกคนน่ะที่ทำงานทำธุรกิจดำเนินการหรือดำเนินชีวิตมาจนกระทั่งวัยกลางคนแบบเนี้ยอ่ากลางแล้วฉันมาถึงกลางแล้วครึ่งครึ่งกลางๆของชีวิตและแน่นอนค่ะจะต้องมีการเงินที่ลบมาบ้างอืมจะต้องมีปัญหาเรื่องการเงินมาบ้างอ่าเพราะนั้นในส่วนตรงนี้คุณสามารถที่จะกลับไปแก้ปัญหาเก่าได้คุณมีการแบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องรายจ่ายได้คุณมีการเจรจาที่ดีได้หรือการใดๆที่คุณจะทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง cash flow หรืออะไรต่างๆในเดือนนี้คุณสามารถทำได้เพราะ The Star จะสามารถผลักดันให้คุณมีความสำเร็จอย่างแน่นอนอย่าลืมนะตอนนี้เงินดีนะ The Star เนี่ยโอ้เขาเป็นไพ่ The แห่งความยิ่งใหญ่แล้ว Star เนี่ยก็แสดงว่ามีความสว่างไสวมีเสน่ห์ในเรื่องการเงินด้วยสามารถพูดคุยเจรจากระทำความเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่ได้แน่นอนมีเงินเปย์ตัวเองขนาดนี้แบ่งรับแบ่งสู้แก้ปัญหาเก่าได้ขนาดนี้พิมพ์ถือว่าการเงินอยู่ในจังหวะของขาขึ้นมากกว่าขาลงนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ยพิมพ์ต้องบอกว่าทั้งการงานแล้วการเงินเนี่ยนะมันอาจจะมีความแบบนิดนึงที่อาจจะยังไม่ได้ฟูฟ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นัยยะพิเศษคือการเคลื่อนแล้วเดินไปข้างหน้าอันนี้สิไม่ได้การหยุดอยู่กับที่แล้วเพราะฉะนั้นให้ปูรู้ไว้เลยว่าจังหวะชีวิตปูหลังจากที่พระฤหัสบดีมาทับปูทำให้ปูรู้สึกถึงความสว่างของชีวิตถึงแม้ว่าพระรหัสมาคราวนี้อาจจะมาแป๊บเดียวก็ตามคุณรู้เลยว่าความสว่างมีจริงแล้วอีกไม่ช้านานคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ ต่อกันเลยในเรื่องความรักอืมความรักเป็นอย่างไรคะคุณปูเปิดออกมาเป็นห้าถ้วยค่ะโอ้นะถ้วยที่ล้มกับถ้วยที่ตั้งไพ่ก็บอกว่าอย่าไปโฟกัสถ้วยที่ล้มนั่นหมายถึงอะไรอ่าแล้วมากับเดทค่ะคนที่มีคู่อยู่เนี่ยความ balance ในเรื่องของคู่ชีวิตชีวิตคู่อืมงงไหมไม่งงเนอะคู่ชีวิตกับชีวิตคู่แน่นอนค่ะบางคนเริ่มต้นจากการเป็นคู่เป็นแฟนอ่าจากการเป็นอะไรที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มาตั้งแต่นู่นนี่นั่นอาจจะหลักสิบปีก็ได้กลับกลายมาเป็นคู่ชีวิตในวันนี้อืมกลับกลายมาเป็นสิ่งที่เราจะต้องลงมือลงแรงลงใจในการสร้างครอบครัวและอยู่ต่อไปหรือบางคนอยู่กันมานานและเป็นคู่ชีวิตเป็นชีวิตคู่เป็นทุกอย่างเป็นของกันและกันรวมถึงทำงานด้วยกันด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าลงหลักปักฐานกันอยู่ร่วมกันครองเรือนมาด้วยกันตลอดแน่นอนมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตคู่เนี่ยนะมันจะต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างมีช้อนก็มีส้อมมันเหมือนมันมีถูกมีผิดอะแต่มันไม่มีใครสามารถตัดสินได้นะว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดนอกจากคนสองคนที่อยู่ร่วมกันเพราะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันล้มไปแล้วไม่ต้องไปมองปัญหาที่มันจบไปแล้วอย่าลืมฟื้นปัญหาที่มันไปจากเราแล้วก็ให้มันไป คำว่าอภัยก็ต้องมีให้กันได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มองไปให้โฟกัสถ้วยที่ตั้งอยู่การที่ตั้งอยู่ของถ้วยเนี่ยเราสามารถที่จะโฟกัสถ้วยที่ตั้งแล้วสะสมถ้วยใบต่อไปให้มันตั้งให้มันสวยงามอย่าเอื้อมมือไปหยิบถ้วยที่ล้มแล้วคุณจะต้องจมลงไปกับ พื้นที่ตรงนั้นอีกเลยการเริ่มต้นใหม่ของเดทจะเกิดขึ้นถ้าคุณรู้จักที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างนี่คือคำสรุปของไพ่สองใบเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าซีเรียส แต่พิมพ์จะบอกว่านัยยะของคำว่าคู่ชีวิตและชีวิตคู่แน่นอนมันจะมีทั้งปัญหาที่ดีและความสุขที่ดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยที่ดีนั่นหมายถึงปัญหาที่จบไปแล้วปัญหาที่จบไปแล้วทิ้งมันไปเหมือนถ้วยที่ล้มฉันมีถ้วยที่ตั้งคือความสุขที่ดีแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะจ๊ะที่รักอืมแค่นั้นเองค่ะสิ่งที่อยากได้ยินเลยสำหรับคนที่มีคู่ชีวิตและชีวิตคู่ในเวลานี้เป็นแบบนี้ค่ะสำหรับคนโสดในเวลานี้ ฉัน <laughs> อยากโสดจังเลยช่วงเวลานี้ถามว่า มันเหมือนผ่านอะไรมาเยอะแล้ว เอาชีวิตเรามาพูดอีกแล้ว <laughs> เหมือนผ่านอะไรมาแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนอิ่มแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่รีบแล้วถ้ายังไม่ใช่ไม่คุยดีกว่า ถ้ายังไม่โอเคเป็นเพื่อนดีกว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันอยู่กันได้นานกว่านะมันรู้สึกว่าถ้าเรามีใครสักคนแล้วมันตีกรอบให้ชีวิตเราไปไหนไม่ได้เนี่ยไม่เอาดีกว่าอยากโสดค่ะในเวลานี้คำตอบของคนโสดคืออยากโสดค่ะอ่าอันนี้คือความรักเลยนะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไงอืม บทสรุปบทสรุปของปูเป็นยังไงบทสรุปเป็นราชินีเหรียญเห็นไหมเงินดีมากอืมแล้วก็มากับเก้าไม้เท้าแต่ก็ยังมีติ่งนะเห็นไหมก็ยังมีหัวแตกอยู่ไพ่ก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งรับแบ่งสู้นะทุกเรื่องเลยในชีวิตมันมีเรื่องดีเข้ามาอยู่แล้วแต่มันอาจจะมีเรื่องเก่าๆที่เข้ามากระทบกระทั่งกระเทือนของเราแต่เราก็ต้องผ่านพ้นให้ได้ขจัดกำจัดให้ได้พยายามผ่านให้ได้อย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องที่มันไม่โอเคของชีวิตอะไรไม่ใช่ตัดทิ้งไปได้ไม่คุ้มเสียนะคุณรู้สึกว่าทุกวันทุกเวลาในเวลาเนี้ยเอาตัวเองอยู่กับความสุขดีกว่าอะไรที่รู้สึกว่าครอบครองแล้วมันทุกข์ก็อย่าไปครอบครองมันเรื่องที่มันอยู่กับเราแล้วเรารู้สึกว่ามันยิ่งอยู่แล้วมันยิ่ง แหม inner มาเต็มเลยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็อย่าไปอยู่อย่าไปยุ่งกับมันเออเราอยู่ของเราดีกว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เติบโตและทำให้เราหงุดหงิดเหลือเกินเนี่ยตัดตัดมันไปเถอะคำว่าแพ้ชนะเนี่ยมันไม่มีใครบอกได้ คำว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงเนี่ยนะบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะมันอยู่ที่ใจเรามันอยู่ในบ้านเรามันอยู่ที่รอยยิ้มเราวันนี้เราตื่นมาเรามีงานทำเรามีรถขับเรามีบ้านอยู่เรามีเงินใช้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถที่จะครอบครองได้นี่คือความสุขแล้วอ่ะการที่เราไปมีบริบทวิวาทะมีเรื่องมีสตอรี่มีอะไรกับใครวุ่นวายกับเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆคุณต้องคิดเลยว่าทำไปเพื่ออะไร ติดตามไปทำไมอะไรยังไงแล้วชีวิตฉันมีความสุขไหมถ้าไม่สุขถอยกลับมาค่ะไม่ได้ไม่เสียอย่าไปยุ่งกับเขาค่ะเออพยายามหลีกหนีหลีกเลี่ยงความ dark ความอะไรก็แล้วแต่อย่าไปยุ่งวุ่นวายอย่าเอาอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นความเอ่อเขาเรียกว่าความไม่สะอาดละกันเนาะความไม่สะอาดเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเลยค่ะเราเนี่ยยังอยากใส่เสื้อผ้าที่สะอาดสะอาดอยากทำหน้าแต่งหน้าอยากทำผมอยากอะไรที่รู้สึกว่ามันสะอาดสะอาดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องที่มันรู้สึกว่าไม่สะอาดเนี่ยขจัดออกไปค่ะนี่คือคำเตือนของไพ่ค่ะโอ้พระฤหัสบดีมาทับแล้วบ้านคุณต้องสะอาดพระฤหัสจะให้คุณประโยชน์คุณยังสามารถไปได้อีกไกลมากเลยคุณปูอันนี้คือไทม์ไลน์ของเดือนพฤศจิกายนแล้วปีหน้าจะเป็นยังไงนี่นำเสนอหนังสือเข็มทิศดวงชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอาสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะนี่ตามไลน์นี้เลยเป็นอะไรที่ต้องบอกกันทุกปีแล้วถ้าใครสั่งจองวันนี้แล้วก็พิเศษดูดวงฟรีกับพิมพ์พรสวรรค์เลยนะนี่เสียงจริงเลยนะคะแล้วติดต่อมานะเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะสำหรับเดือนนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วพบกันใหม่ในคลิปของเดือนธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ